แล้วเอ่อ เพิ่นก็มีของรักษาหลายเห็นบ่ คอยช่วยเหลือเพิ่น ทั้งสี่ทิศเลย เป็นทั้งชาวต่างชาติได้เป็นทั้ง เอ่อ คนไทยได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันหลายพลังงานเข้าเข้ามาบ่แม่นว่ามีพลังงานเดียว อันนี้ก็สิได้ เอ่อคนที่เป็นทหารตำรวจรับราชการอืม รับราชการเป็นคนตรง อาจสิทหารตำรวจ เอ่อผู้กองผู้กำกับก็ว่าไป เอ่ออยู่ในตำแหน่งใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เห็นบ่ ตำแหน่งเพิ่นจั่งซี้ แม่หญิงก็มันสัมผัสได้ขึ้นมาแวบเมื่อกี้แม่หญิงก็เอ่อก็อยู่ในตำแหน่งรับราชการก็มีเด้อจ้าเด้อหนูบอกให้หลายเลยล่ะซุมื้อนี้บ่ว่าสิเป็นทหารบ่ว่าสิเป็นในตำแหน่งเอ่ออายุน้อยน้อยก็อยู่ในตำแหน่งใหญ่แล้วซุมื้อนี้เออหนูต้องบอกจั่งซั้นเลย มันเด่นไพ่ดาบนะเด่นเอ่องานราชการคือบ่บ่กลัวบ่เกรงไผอะนะเออรับราชการน่ะเป็นคนตรงนำคน เอ่อคนเอ่อมีสัจจะวาจา ต้องเห็นบ่ เด่นแม่หญิงอยู่ในตำแหน่งราชการทั้งนั้นเลย เห็นบ่ เออ นี่คือหนูสัมผัสหน้าไพ่ได้เนาะจ้ะเนาะ แบบนั้น หนูก็บ่ได้มาเก่งหยังดอกหนูก็ฝึกอ่านของหนูไปซั้นล่ะแต่ว่าหนูก็ เอ่อแบบ เอ่ออาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะเว้าให้มันแล้วโลดจ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ้า